เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้เจอเบลเลยเนี่ย
ใช่
ไม่เจอเบลมันจะเหยียบพาย
ไอ้กูจะไม่เล่นยามต่อไปยามไม่รอดตีน
เฮ้ย
มันล่อตีนเว้ยกูชอบ
อืม โอเคเลยเลิศนะ
บ้าเล่นพายจนหลอน
โอ้โห เอาอะไรมาล่อตีนชื่อแปะอยู่ขนาดนี้
อ่ะ
ชื่อทีมแปะขนาดนี้เอาอะไรมาล่อตีน
ว้ายวัดร่าง
อุ๊ยกระโปรงเปิด
อะไรเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร
เปิดไม่ทันนะ
พิมพ์มาไม่ทัน
เปิดหัวขาด
เปิดบท
เปิดสนามได้อยู่
อุ้ย
โดนบอดี้บล็อกไปล้อไปดี
ไอพีเกิดไหน
เกิดข้างโบสถ์
โอ้โหเจอที่โคตรน้องเลยพี่3 นาทีจบ
เกิดข้างโบสถ์กระโดดหลุมลงไปก็ได้กระโดดลงหลุมอะ
เอ้าเชียผีทุบไปแล้วผีทุบอย่างไวเลย
ขอโทษ
หมดแล้ว
ทีหลังอะถ้าเกิดข้างโบสถ์กระโดดลงหลุมเอา
มีกล่องมีทองมีศาลากับใต้ศาลา
โอเค ตัวอะไร
สองกล่อง
ป่าช้ามีพิธี
สนามมีพี่ดิ
ลืมเปิด ดีนะยังไม่พัง
โห พี่
สารามีพิธีเหมือนกัน
เบ ลกำลังขึ้นไปหัวขาด ถอยถอยถอย
อุ้ยเฮียเอ้ย
มาเจอ
หัว แม่งเอ้ยไม่ได้มอง
มีอันทางขึ้นป่าช้านะ
อือฮึ
ไม่เป็นไรใช้น้ำไปละ พี่ก็
ได้
เปิดของ
อย่าวิ่งไล่เดียวกับพี่
หนูโดดนะ
โดดเลย ไล่พี่วะ
เนี่ยตรงข้างล่างมี พร อะไรอะภูกับหวายอะ
พี่โดนทีหนึ่ง
โอเค
ยังไม่ต้องใช้ยันนะเจอยันโอ้โอ้โหแหลกแหลกไปเวียน
โดนละ
ลงมาข้างล่างก็ได้
โอ้
อันติ
ของเต็มเลย
เดี๋ยวก็ตายละ
แสจัด
ไม่มีประตูเลย
ทางขึ้นป่าช้ามียัน
ยันอันเดียวทำอะไรไม่ได้มากหรอก
เออ หาของไม่ทัน
อ๋อ
มีแต่ไม้ไหวกับน้ำมนต์
เฮียตายละ เฮียเอาเซตส่วนมา
ป่องหน้าบท
ว้าว ตามพี่ว่ะ
บอกให้ได้
มันจริงๆมันไม่ต้องบล็อกเลยนะ
ลดบาลัสไปก่อนใช่มัน
น้ำเหรอ
ไล่
ทางขึ้นป่าช้า
มาสวดประชา
ไล่ไม่หยุดเลย
ไอ้
โอ้โห
โอ้เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ใจเย็นนะ
โอเค
คุยระวังนะ
ไม่ต้องระวังอะไรมันระวังหรอก
อ๋อ
พี่มีตรงไหนบ้างนะ
มีสนามมีป่าช้าหัวขาด
เฮียตายนะ
มีศาลาด้วยอะ โหพี่ ตรงนี้มีพี่ โห
บล็อกบล็อก
เดี๋ยวบล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้
ตีบล็อกเอ้ย
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว
โอ้ยเฮียมึงวิ่งจี้ตูดกูขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วบันไดแล้ว อ่ะ
พี่ตายแล้ว
โอ้ขอโทษ
ไม่ทัน
โอ้ยเน็ต
ตามใคร
ทางควีนปะ
ตามควีนตามควีนโอเค
เดี๋ยวชมให้
ทำไมพิธีช้าจังอ่ะ
กำลังไล่เปิดอยู่แต่แบบ อืม
นั่นแหละ เร็วๆบอกนะ
เหลือ
หลุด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 ไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
ตามกล่องพิธีได้อีกอ่ะ
ไม่ทันกูหรอกปะ
หลุดไปแล้ว
อยู่ข้างอยู่สุสานอะ
หัวขาดหัวขาดหัวขาด
ไปหัวขาด บูมไม่พูดเลย
ตรงนี้เปิดแล้วเหรอโอ้
ควีนขึ้นมาโบสถ์ควีนขึ้นมาโบสถ์กำลังจะไปสวดประชา
อ้าว
ดูเฟดมา
แจก
ผ่านผ่าน
เฟดระวัง
ป่าช้าไปสร้างป่าช้า
ตามปะ
สวดสวดสวดประชาไม่ซ้ำไม่ซ้ำ เฮ้ยมาควีนมา
ออกไม่ทัน
ต้องทำภารกิจไม่ให้เซอร์ปักทั้งหมด
ไม่ถูกแหละ
โอเคเขาไล่พี่นัทเขาไล่พี่นัทไปนะ
จุดหัวขาด
ที่เหลือ
ยันขึ้นป่าช้า
อ่าฮะ หลุดแล้วนะหาย
โดนทีนึง เหี้ย
ได้อยู่ตรงไหนอะ
อยู่นี่
อ๋อ
อยู่สาไอ้ควีนออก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 
อ่า
อ้าวอ่ะ
ควีนออก
ตามพี่อย่างเดียวเลย
ปล่อยมัน
ตามพี่นัทไปแล้วสวดต่อ
โอ้โห
ดีแล้วดีแล้ว
เฟดเฟด
เฟดเฟดเฟด อยู่สนาม
ถอย ลง
ไม่ไม่คนสดเลยดูอยู่ดูอยู่
โอ้ยเฮียเอ้ยมึงบักใส่กูอีกแล้วนะ
อยู่ไหนอะตายแล้วเหรอ
ไม่ตาย
เอออยู่หน้าท่อฝั่ง ป่าช้า
ตายแล้วเนี่ยไม่ทันแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ขึ้นศาลาอ๋อ เอาไป
ตายแล้ว
โอ้
ที่โดดตายเอาเอง
ไปกำลังไปหาพิธี
พี่ที่ปั่นชั้นเก้าเก้า
โอ้โหแล้วกูเอาป๋องมาด้วยนะ <coughs> ขึ้นมาหัวขาด
โอ้ยควีนเน็ตปิงอะไรขนาดนี้วะ
งั้นรอออกให้หน่อยเดี๋ยวสวนให้
นี่ขึ้นมา
ควีน
อ๋อ
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เอา99แล้วเหรอ
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
อืม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำลายสถิติฆ่าคนเดินไม่ปักพิธีสักปลัง
ตายแล้ว
99
โหเวียน
โอ้ไล่ใครอ่ะ
พี่หลบอยู่มันหาพี่ไม่เจอหรอก
ฮาโนฮาโนชุบเลย
โอเค
ฆาตกรต่อเนื่องปะเนี่ยหรือว่ามีอาร์แล้วแน่เลย
อืม
ว้าวมีโล่เลยนี่หว่า
อยู่ไหนอยู่ไหน โอเคสนาม
อย่ารีบดิ ตีหวายอะ
หายเอาตามอยู่หายหลุดไม่ตามแล้ว
โอเคโอเค
ควีนออกควีนออก
เปิดหัวขาดอยู่
ควีนออกออกออก วิ่งออกไปเลยไม่ต้องเยินย่อเขาเห็นเลือด
เฟด โหแล้วอยู่กันสามคน
ไม่อยู่อะไรกัน3 คนตรงนี้อะ ควีนออกโดนลงหลุมควีนโดนลงหลุมโอ้โห
งั้นไปสวดสาราต่อ
คืนเล่นป่าช้าก็ได้แล้วก็เล่นโบสถ์
โอ้ยเน็ต โอ้ย
โอ้ เข้ารอบเลย โอ้โหไม่โดนเฉยอะไรวะ
วิ่งออก ตรงนั้นไม่มีประตู
โอ้ย ปิง เน็ตปิงมากๆเลย
จะโดนซ้ำตายไม่ช้านี่แหละ
ตายแล้ว
ตายละ
เรียกคิวเลอร์เดี๋ยวสัตว์เลย
ว่าทุกคนด้วย เห็นเลยว่ะ
หากล่องแดงก่อน
ตามพี่เหรอ
ไม่ แต่พี่สวดต่อให้
โอเค หายไม่อยู่นะไม่อยู่กับหนูนะ
ไม่ไหวละกูจะเล่นเซตวิ่งละไล่กูดีแล้วกัน
อยู่กับหนูละ
ไอ้ขึ้นศาลามามีน้ำอยู่
สูไม่ค่อยไหว โอ้ มาจากไกลเลย
อ่ะ พี่ไปได้แค่นี้
โอ้ย ตามมั่วดิ
น้องตายแล้ว
สวย โหจะโดนเวียน โอ้โหโคตรชอบเลย ไม่ทันหรอก
ทีหนึ่ง
ทีเดียวแตกได้แล้วประเด็นอะ แตกแล้ว
เข้าห้องน้ำอยู่
ชอบไล่กูตอนไม่เอาเซตวิ่งมากันเนี่ย เปลี่ยนเซตก่อน